สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ APA Financial News ค่ะ รายการที่รวบรวมข่าวสารทางการเงินการลงทุนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ ดิฉันมยุราวลาลักษ์ค่ะ และคุณดารัตน์บุญจวงนะคะ จาก Agency Premier Academy ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนจะนำข่าวสารเรื่องใดมาอัปเดตให้ทุกท่านรับฟัง เชิญรับชมและก็รับฟังไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจและก็ร้อนแรงไม่แพ้กับอากาศของเมืองไทยเลยนะคะ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ดาคะ
ใช่แล้วค่ะอาจารย์มะปางจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องที่ตอนนี้ไทยพาณิชย์นะคะปรับทัพรับยานแม่ SCBX ค่ะ เพื่อเดินเกมรุกเพื่อ Tech Company นั่นเองค่ะ ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดหรือไม่มีอะไรผิดแผนนะคะ กระบวนการปรับโครงสร้างบริษัทของกลุ่มการเงินไทยพาณิชย์เนี่ยเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้น เขาจะเรียบร้อยภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะ โดยที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยานแม่ลำใหม่นะคะ SCBX เนี่ยอยู่ระหว่างการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB ทั้งหมดเลย โดยมีการแลกเปลี่ยนอย่างนี้ค่ะ 1 หุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ์ของ SCB ต่อ 1 หุ้นสามัญของ SCBX ค่ะ ซึ่งจะสิ้นสุดการทำคำเสนอซื้อเนี่ยในวันที่ 18 เมษายนนี้เช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อกระบวนการข้างต้นที่ได้กล่าวมานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ SCBX เนี่ยจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าในเซ็ตและเพิกถอนหุ้น SCB ออกในวันเดียวกันเลยค่ะอาจารย์มะปาง
ค่ะและประเด็นฮอตที่พูดถึงกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือล่าสุดนะคะ ทางธนาคารยักษ์ใหญ่นะคะ หรือว่า SCB ก็ได้ปรับโครงสร้างผู้บริหารค่ะ ให้สอดคล้องกับโครงสร้างใหม่ ซึ่งดึง CEO ของ AIA เรานะคะมาบริหาร ซึ่งนั่นก็คือคุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AIA ของเรานั่นเองค่ะ โดยคณะกรรมการของธนาคารนะคะ ก็ได้มีมติแต่งตั้งคุณกฤษจันทโนทกค่ะ ขึ้นเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเหมาะสม มากด้วยประสบการณ์คร่ำหวอดในแวดวงธุรกิจการเงินการธนาคารค่ะ และตลอดจนนะคะ ธุรกิจบริหารความมั่งคั่งค่ะ และก็รวมถึงธุรกิจประกันด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจะมีผลในวันที่ 1 สิงหาคมนั่นเองค่ะ โดยเหตุผลที่คณะกรรมการ SCB เลือกคุณกฤษจันทโนทกนะคะ มาเป็น CEO นั้น เนื่องจากคุณกฤษเองค่ะ เป็นผู้นำรุ่นใหม่ค่ะ ที่มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงค่ะ ด้วยการนำเทคโนโลยีมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับธุรกิจตลอดมาค่ะ ซึ่งจะนำเอาความรู้ความเชี่ยวชาญตลอดจนความเข้าใจในธุรกิจอย่างลึกซึ้ง มาช่วยสานต่อแผนยุทธศาสตร์ของธนาคารไทยพาณิชย์ ในให้เป็นธนาคารที่ดียิ่งขึ้นค่ะ หรือที่เรียกว่า to be a better bank นั่นเองค่ะ และก็สามารถที่จะสร้างความเติบโตอย่างแข็งแกร่งยั่งยืนให้กับธนาคารต่อไปนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ภายใต้โครงสร้างการบริหารจัดการใหม่ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเดิมของไทยพาณิชย์นะคะ ก็จะไปดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร SCBX นั่นเองค่ะ โดยจะมีการปรับตำแหน่งใหม่หลาย ๆ ตำแหน่งสำคัญสำคัญเลยค่ะอาจารย์ดาค่ะ
ค่ะ โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงเพื่อมุ่งเน้นภารกิจสำคัญในการนำพากลุ่มไทยพาณิชย์นะคะ เพื่อสร้างมูลค่าจากธุรกิจใหม่ให้มีขนาดที่มีนัยยะที่สำคัญค่ะ รวมถึงการสร้างฐานลูกค้าในระบบให้ได้ถึง 200 ล้านคนเลย พร้อมทั้งยังจะนำพาธุรกิจของกลุ่มนะคะ ออกสู่ตลาดต่างประเทศ แล้วก็จะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากนะคะ และยังไม่พอค่ะ เพื่อยกระดับองค์กรนะคะ สู่กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินระดับภูมิภาคที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคใหม่ๆได้ แล้วก็ยังสามารถแข่งขันกับคู่แข่งระดับโลกได้อย่างทัดเทียม แล้วก็ทันท่วงทีตามเป้าหมายที่เขาได้วางไว้เลยค่ะ ซึ่งโดยที่ยานแม่นะคะ SCBX เนี่ยได้เตรียมกลยุทธ์นะคะ เพื่อคาดหวังการเติบโตในธุรกิจ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่าง แล้วก็น่าจับตามองเลยนะคะ เพื่อสร้างอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยให้แตะอยู่ที่ 20% นั่นเองเลยค่ะ และก็ผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์ของ UOB นะคะ ท่านได้วิเคราะห์ไว้ว่าค่ะ ภาพจากนี้ไปนะคะของกลุ่ม SCBX เนี่ยซึ่งมีธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ธุรกิจอื่นที่แยกออกมาจากธนาคารนะคะ ก็จะไปอยู่ในภายใต้การจัดการของโครงสร้างใหม่ ซึ่งเขาก็จะเป็นการไปมุ่งเน้นเรื่องการทำธุรกิจใหม่อย่างเช่น Tech Company แล้วก็การขยายการลงทุนใน FinTech แล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวธนาคารที่แต่งตั้งคุณกฤษเข้ามานะคะ คงจะมาเติมเต็มแน่นอนเนาะธุรกิจเกี่ยวกับประกัน แล้วก็เพื่อขยายรายได้ให้กับ SCBX ค่ะ เพราะว่าคุณกฤษเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีประสบการณ์การทำงานจากแบงก์แล้วก็ทำให้มีความเข้าใจในธุรกิจของธนาคารนะคะ ส่วนผู้บริหารของ SCB นะคะ ก็จะย้ายไปอยู่ SCBX แล้วก็ยังคงโฟกัสในธุรกิจใหม่ที่จะสร้างผลตอบแทน แล้วก็อัตราการเติบโตให้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ โดยเหตุผลที่ SCBX เนี่ยมีการปรับโครงสร้างใหม่นะคะ อาจจะมองว่าธุรกิจธนาคารในวันนี้ค่ะ ยังไม่มีการเติบโตที่สูงนะคะ เพราะว่าอิงกับทิศทางของทางเศรษฐกิจ แล้วก็ในแง่ของมูลค่าหุ้นด้วยค่ะ การซื้อขายหุ้นธนาคารนะคะ อยู่แค่ระดับอยู่ที่ 1 เท่าของมูลค่าทางบัญชี หรืออย่างนี้ค่ะ หรือราคาตลาดของหุ้นต่อมูลค่าทรัพย์สินทางบัญชีต่อหุ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ระดับ PE ratio นะคะ ที่ 8-10 เท่า เดี๋ยวดาอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะ ก็ค่า PE ratio เนี่ยจะสามารถประมาณการจุดคุ้มทุนให้กับผู้ลงทุนได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าวันนี้ PE ratio เนี่ยเท่ากับ 10 เท่า นั่นก็แปลว่าผู้ลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงิน 10 บาทคืนเมื่อถือหุ้นครบ 10 ปีนั่นเองนะคะ และถ้าวันนี้ค่ะเราเปรียบเทียบธุรกิจของ Tech Company หรือว่าบริษัท ICT ในตลาดหุ้นไทยนะคะ จะซื้อขายที่ระดับ PE ratio เนี่ยที่สูงกว่าหรือประมาณ 20 เท่า เพราะตลาดเนี่ยจะให้พรีเมียมกับธุรกิจที่มีอะไรใหม่ๆออกมานะคะ โดยเฉพาะ Tech Company นะคะ ซึ่งเราเห็นได้จากบริษัท Tech Company ในประเทศในต่างประเทศจะซื้อขายหุ้นในระดับที่สูงมากนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลที่สำคัญที่ SCBX เนี่ยปรับโครงสร้างใหม่นะคะ เขาก็เพื่อที่จะให้ ROE นะคะ หรือเขาเรียกว่าอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยอยากให้มีสัดส่วนอยู่ที่ 15-20% ตามเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้เลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ROE ของแบงค์นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 9-10%เท่านั้นเอง โอ้จากที่ฟังมานะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกย่างก้าวเนี่ยน่าติดตามจริงๆนะคะสำหรับยานแม่ SCBX ลำนี้นะคะอาจารย์มะปาง
ใช่แล้วค่ะมาดูกันต่อในส่วนของโอกาสธุรกิจของไทยกันบ้างนะคะ ประเด็นที่น่าจับตามองนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ ที่จะเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปนั่นเองค่ะ ขณะที่ภาคเอกชนเองนะคะ ก็ได้มองเป้าหมายในการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยเทคโนโลยีค่ะ โดยเฉพาะเมื่อตอนที่เจอภาวะโควิด -19 นะคะอาจารย์ดาก็ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจและก็สังคมทั่วโลกเลยนะคะทำให้การที่นำเทคโนโลยีเข้ามานะคะ ช่วยในภาคธุรกิจเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นตัวเร่งนะคะในการ transform ของธุรกิจต่างๆค่ะทำให้เราได้เห็นบรรดาธุรกิจขนาดใหญ่ของไทยนะคะ มุ่งเข้าสู่การเป็น Tech Company นะคะ ซึ่งนั่นก็คือเป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยธุรกิจด้วยเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการที่ขับเคลื่อนเพื่อรักษาระดับการเติบโตของธุรกิจนั่นเองค่ะ โดยหลายบริษัทเองนะคะ ก็ได้ประกาศเป้าหมายค่ะในการที่จะเป็น Tech Company นะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญค่ะอยู่ที่การปรับตัวของบริษัทค่ะ ที่พร้อมรับโอกาสการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งหลายบริษัทยอมรับนะคะว่าการที่จะให้บริษัทเติบโตด้วยธุรกิจแบบเดิมนั้นเป็นไปได้ยากแล้วนะคะ ในช่วงนี้ ดังนั้นเองค่ะ จึงทำให้หลาย ๆ บริษัทพยายามที่จะมาเป็นหาพันธมิตรนะคะ ทั้งในไทยและก็ในต่างประเทศ ในการที่ดำเนินธุรกิจแล้วก็พัฒนานวัตกรรม อีกทั้งเทคโนโลยีใหม่ ๆ ค่ะ เพื่อสร้างธุรกิจและก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ และเทคโนโลยีเองนะคะ จะเป็นตัวสำคัญค่ะที่จะยกระดับเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไป จากที่เราได้ฟังเนื้อหานะคะในข่าวมานะคะ อาจจะมีหลายท่านคุ้นหูนะคะ กับศัพท์การเงินเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านที่เอ๊ะยังไม่ทราบว่าความหมายของศัพท์การเงินที่เราได้ยินในข่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ แต่ละอันคืออะไรบ้างวันนี้เราก็จะถือโอกาสนะคะ เนื่องจากยังมีเวลาเหลือ เราก็จะขออนุญาตมาพูดคุยนะคะ ขยายความให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเนื้อหาของข่าวค่ะ ก็จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักนะคะกับการทำ tender offer นะคะ ที่อาจารย์ดาพูดถึงนะคะ หรือการทำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดของกิจการค่ะ แล้วก็จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อมีการเข้าซื้อ ในบริษัทในปริมาณมากๆนะคะ มากพอที่จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทนั่นเองค่ะ จนสามารถทำให้มีอำนาจที่จะเข้ามาบริหารบริษัทในปัจจุบันนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าการครอบงำกิจการนั่นเองค่ะ ไปกันต่อที่ตัว ROE นะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ดาพูดถึงนะคะ ก็คืออัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะบอกเราถึงแนวโน้มในการทำกำไรจากเงินลงทุนในส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ถ้าตัว ROE อยู่ในระดับสูงก็แปลว่าบริษัทนั้นนะคะ มีความสามารถในการที่ทำกำไรได้ดีนั่นเองค่ะ ผู้บริหารค่ะสามารถที่จะบริหารได้ดีนะคะจัดสรรเงินลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทน และก็มีโอกาสที่จะจ่ายเงินปันผล หรือว่าส่งผลต่อราคาหุ้นที่จะขยับตัวเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่เราได้ยินนะคะ นั่นก็คือค่า PBV เนอะหรือว่า Price to Book Value นั่นเองค่ะ หรือว่ามูลค่าทางบัญชีค่ะ หมายถึงส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ จะเป็นในส่วนของทรัพย์สินลบกับหนี้สินนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวบอกเราค่ะว่าหุ้นนั้นน่ะราคาถูกหรือราคาแพงนะคะ บางทีหุ้นที่ราคาเยอะกว่าอาจจะแพงอาจจะถูกกว่าหุ้นที่ราคาน้อยก็ได้นะคะอาจารย์ดาคะก็จะช่วยแสดงให้เห็นว่าราคาหุ้นที่เราซื้อขายในตลาดเป็นกี่เท่าของมูลค่าทางบัญชีค่ะ
ใช่
แล้วส่วนเจ้าตัวมูลค่าทางบัญชีนี้เองนะคะ ก็เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ซึ่งเราก็จะ ได้รับนะคะ หากกรณีที่บริษัทประกาศยกเลิกกิจการไปนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ การพิจารณาหุ้นในแต่ละครั้งค่ะ เราต้องดูหลาย ๆ ปัจจัยประกอบกันด้วยในการตัดสินใจนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงดู ในตัวเลขทางบัญชีที่เราเล่ามาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าก็มีหลาย ๆ ปัจจัยที่จะต้องพิจารณาด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจเนื้อหานะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของผู้แนะนำการลงทุนสามารถที่จะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในคลาสอบรมของเราได้ด้วยนะคะ ทาง Premier Agency ของเรานะคะ ก็มีคลาส Basic Investment นะคะสงกรานต์นี้เราต้องมี IC นะคะอาจารย์ดาคะ
ใช่
นะคะจะเห็นได้ว่านะคะ โลกของเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ หลาย ๆ ธุรกิจเองค่ะ ก็มีการปรับตัวค่ะ เราในฐานะผู้บริโภคนะคะ ในฐานะผู้ที่ทำงานอยู่ในสายการเงิน การประกันชีวิตเอง เราก็ต้องปรับตัวค่ะ แล้วก็อัปเดตด้วยนะคะ ให้ทันกับโลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวันนั่นเองค่ะ ก็สำหรับข่าวสารนะคะ ที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ เวลาดีเวลาเดิมเวลานี้เลยนะคะ 8:15 ถึง 8:30 น.ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ